สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆท่านเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวชาแนลเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวเข่งก็มาไฮ่มานาพี่น้อง ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งข้าวอยู่นาสาวเข่งเนาะว่าออกฮวงได้หลายปานใดละพี่น้อง สาวเข่งก็บ่ได้ไปหาหน่อไม้ดอกพี่น้อง หาเห็ดก็บ่ได้ไปดอกมื้อนี้ เพราะว่าเห็ดทางนาสาวเข่งมันก็บ่มีแหละพี่น้อง คันว่าสิไปหาแถวโคกมันก็บ่มีเนาะ สาวเข่งก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งข้าวแหละพี่น้อง ว่าข้าวนาสาวเข่งนี่ออกหลายปานใดแหละพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะ กะนาโนนสาวเข่งแหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มแบบออกฮวงแล้วพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นสิเอิ้นว่ายายแม่ฮ้านเนาะพี่น้อง กำลังออกได้หลายไฮ่แล้วได้พี่น้อง กำลังยายแถวนี้เนาะ ไฮ่นี่ก็ออกแล้วได้พี่น้อง ไฮ่อยู่ฮ่มขามนี่ เริ่มยายแล้วแถวโนนกะ นี่ ไฮ่ใหญ่ยังบ่ทันได้ออกดอกพี่น้อง เพราะมันเป็นข้าวงันเนาะ บ่แม่นข้าวดอ มันก็พู้นแหละ ข้าวอันนี้เหลืองพู้นแหละมั้ง มันจั่งสิออก นี่ เฮาก็สิพาพี่พาน้องย่างมาเบิ่งแถวนี้แหละเนาะพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกเรียนกันสองสามมื้อขึ้นหลังเนาะพี่น้อง น้ำอยู่ไฮ่นาก็บ่เคยขาดเลย ข้าวก็สดชื่นแหละพี่น้อง ไฮ่นี่ก็บ่อนอยากเหลืองก็มีแล้วได้พี่น้อง พอเม่าแล้ว นี่ พอเฮ็ดข้าวเม่าแล้วได้นี่ นี่พี่น้อง อยากเหลืองแล้ว เสียงคนเพิ่นขุดหัวสานดินเนาะพี่น้องนี่ ทางนี้แหละ โนนนาสาวเข่งนี่แหละ คนบ้านคำสวรรค์นี่แหละเนาะพี่น้อง เพิ่นมาขุดอยู่พี้ ไฮ่นี่เหลืองแล้วได้พี่น้อง นี่ ส้นทางนี้เหลืองแล้ว นี่ ฮวงข้าว ดีใจเด้พี่น้อง ข้าวเหลืองเลย ข้าวออกแล้วพี่น้อง พอดีแหละ เผื่อมันสุกกะพอดีฝนสิหยุดตกเนาะพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าพายุสิเข้ามาอีกแล้ว มื้อสาวเข่งออกนามื้อนั้น สาวเข่งก็บ่ได้มาเลาะเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย อยู่แต่เถียงมื้อนั้นนะ เอาน้อง ไฮ่ใหญ่แคมป่านี่ก็ออกแล้วพี่น้อง หากออกยังบ่เบิดซุบ่อนเนาะ กำลังยาย กำลังยาย งามอยู่บ่พี่น้อง เข้านาสาวเข่ง สาวเข่งก็ยังบ่อยากงามปานใดพี่น้องปีนี้ค่ะ พุยบ่พอมัน นี่ ดำห่างโพดพี่น้องเอ้ย มันกอเข้ากันน้อยๆ หนึ่ง นี่คักบ่ ไข่อิหยังอันนี้ เขียดตะปาดบ่พี่น้อง โอ้ อันนี้ก็ข้าวป่นพี่น้อง ตัวสูงกว่าก็มีนี่ จักป่นกับข้าวอิหยัง กำลังสิพอเหมาพี่น้อง ข้าวอยากป่นเนาะไฮ่นี่ ป้านี่ ไฮ่ใหญ่นี่ก็ออกแล้วพี่น้อง ยายยังบ่คู่กกดอก ธรรมชาติท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง นี่ มีน้ำสู่ไฮ่สู่คันพี่น้องเอ้ย ฝนตก หากับบ่ได้ตกสองมื้อนี่แหละพี่น้อง นี่ ยายเบิดแล้ว ข้าวดอก็เริ่มออกคู่ไฮ่แล้วเนาะพี่น้อง บางไฮ่ก็ยังอยู่แต่ส่วนน้อยเนาะ แบบว่ากำลังเริ่มยายหั้นนะพี่น้อง หนีโควิดมาอยู่นา <laughs> กล้องสั่นกะขอโทษขออภัยนำเด้อ ไฮ่นี่บ่งามพี่น้องเอ้ย เป็นนาหลุบอยู่ แต่มันบ่งามเนาะ กกเล็บไม้ เฮาก็สิย่างหลบไปทางเถียงพู้นแหละเนาะพี่น้อง เด้อ น้องสาวตื่นแล้ว มี FC เพิ่นถามเนาะว่าสาวเข่งนี่มีจักคนพี่น้อง ครอบครัวสาวเข่งเนาะ สาวเข่งก็สิตอบในคลิปนี้เลยแหละพี่น้อง อยู่ในเฮือนปัจจุบันนี้เนาะ ก็มีแม่ใหญ่หรือว่าแม่ย่าของสาวเข่งเนาะ เพราะว่าแม่สาวเข่งมาอยู่เฮือนผัวพี่น้อง เว้าซี้ซะ แล้วก็มีพ่อสาวเข่ง แม่สาวเข่ง แล้วก็แม่สาวเข่งนี่มีลูกสี่คนเนาะพี่น้อง ก็คือสาวเข่งเป็นลูกกกเนาะพี่น้อง หรือว่าลูกคนแรกเลยแหละ แล้วก็มีน้องชายอีกสองคนพี่น้อง แล้วก็มีน้องสาวหล้าอีกคนหนึ่งเนาะ รวมคนกะเจ็ดคนแหละพี่น้อง ไฮ่ใหญ่นี่เป็นข้าวงันพี่น้อง ยังบ่ทันออก ไฮ่นี่กำลังยาย เถียงสาวเข่งกะ นาสาวเข่งกะบ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้อง คันข้าวงามอีหลีอีหลอจั่งฮอด 100 เนาะพี่น้อง ปีกายนี่ก็บ่ได้ฮอด 100 ซ้ำ 70-80 สอบนะ ถ้าพังเบิ่งปีนี้ว่าสิได้หรือบ่ สาวเข่งย้านว่าบ่ได้ดอกพี่น้อง อย่างได้ก็ฮอดบ่ 70 ทางนี้ก็สิเป็นนาเฮือเนาะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้วพี่น้อง หลายปีแล้วบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดตั้งแต่สาวเข่งยังน้อย ผู้อายุประมาณ 13-14 ปีนี่แหละ ตอนนี้ก็ 19-20 แล้วพี่น้อง อันนี้สิเป็นตากล้าแหละพี่น้อง งามอยู่ข้าวกะ ถ้าปุ๋ยพอแฮงงามพี่น้อง ไฮ่นี่ดอก มีใส่แต่ฝุ่น ใส่ฝุ่นตอนเฮาหว่านกล้าหั้นเนาะ หลังจากดำกะบ่มีฝุ่นใส่แล้วพี่น้อง ใส่แต่ปุ๋ย ปุ๋ยกะบ่หลาย ข้าวคนละแนว สีก็ต่างกันโลดพี่น้อง นี่ คนละแนวได้ข้าวนี่กับนี่ หากไฮ่เดียวกัน อากาศครึ้มดีเลยพี่น้อง บ่ได้แดด มื้อนี้มีลมแหน่เนาะ เย็นอยู่ อากาศดีอยู่มื้อนี้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าฝนสิตกหรือบ่ตอนแลงเนาะ สาวกุ้งเพิ่นไปเลี้ยงควายแล้ววะมื้อนี้ ยังบ่ได้ไปหลิ้นนำเพิ่นซ้ำ ข้าวออกรวงแล้วจ้า ดีใจหลาย จักหน่อยก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวนี่ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย บ่คือยามดำเนาะ ยามดำนี่เมื่อยพี่น้อง นี่ งามอยู่ ฮวงข้าวก็ใหญ่อยู่พี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยหมากเลย หมากข้าวธรรมชาติเลย นาโนนทางนั้นกะกำลังยายคือกันพี่น้อง แถวเถียงสาวเข่งกะกำลังยายเนาะ ไฮ่ทางคอกงัวพุ้นละ แถวนี้ยายเกือบทุกไฮ่แล้ว ชีวิตชาวนาก็ว่าซี้แหละพี่น้อง เห็นข้าวหาบหมากหาบฮวงก็ดีใจพี่น้องเอ้ย เห็นข้าวงามก็ม่วน ไฮ่นี่เริ่มอยากเหลืองๆ เนาะพี่น้อง มื้อบุญนี่บ่ได้ชวนอีแม่เฮ็ดข้าวเม่าเนาะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมานั่งอยู่บ่อนเก่าแล้วพี่น้อง ก็เป็นแนวใดเนาะ เข้านาสาวเข่งงามอยู่บ่พี่น้อง กะเบิ่งคลิปนี้แล้วกะอย่าลืมคอมเมนต์เด้อพี่น้อง กะสาวเข่งกะตอบทุกคอมเมนต์เนาะ ถ้าบางคอมเมนต์ที่สาวเข่งบ่ได้ตอบ สาวเข่งกะขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ เพราะว่ายูทูบบางทีมันแจ้งเตือนแต่ว่ากดเข้าเบิ่งบ่เห็นพี่น้อง กะขอโทษนำหลายๆเนาะ หรือสาวเข่งกะมีชื่อเฟซอยู่ทางปกยูทูบอยู่เนาะพี่น้อง กะเข้ามาทักทายสบายดีกันได้เด้อ กะโอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเข่งกะสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งแหน่เด้อจ้า และที่สำคัญเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวลาวชาแนลเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง